ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล มีบ่วงกลมๆอันหนึ่งลอยอยู่ในมหาสมุทร ตลอดวันตลอดคืนถูกคลื่นซัดสาดไปตามกระแสแห่งแรงลม มีเต่าตาบอดตัวหนึ่งอยู่ในมหาสมุทร100 ปีโผล่หัวขึ้นมาครั้งหนึ่ง100 ปีนะไม่ใช่เอามาทุกวัน ส่วนบ่วงนั้นก็มีอันเดียวซัดไปซัดมาตามคลื่น จะมีโอกาสไหมที่เต่าตาบอด100 ปีโผล่หัวขึ้นมาจะเอาหัวสวมเข้าในบ่วงนั้นได้ ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่ามันแทบจะไม่มีโอกาสเลย เป็นไปได้ยากมากพระพุทธเจ้าของเราก็เลยกล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายในวัฏสงสารนี้ การที่สัตว์ทั้งหลายจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้นั้นน่ะ ยากยิ่งกว่าสัตว์เต่าตาบอดตัวนี้100 ปีจึงโผล่หัวขึ้นมาสวมเข้าถูกบ่วงอย่างเหมาะเหม็งพอดีเนี่ยโดยบังเอิญเนี่ย ยังจะเป็นไปได้ง่ายกว่าการที่ คนทั้งหลายได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยดูก่อนภิกษุทั้งหลายแต่มนุษย์เหล่านั้นเมื่อเกิดมาแล้ว บางคนก็มาก่อกรรมทำเข็ญก่อเวรสร้างกรรมทำบาปด้วยกายวาจาใจ เขาเป็นคนพาล พาลไม่ได้แปลว่านักเลงนะ พาโลนั้นแปลว่าอ่อนอันทะพาโลก็แปลว่าทั้งมืดมนอนธการทั้งอ่อนแอด้วยสติปัญญา ก็เลยรวมเรียกว่าอันธพาล ภาษาบาลีนั่นนะอันธพาลนั่นนะ พวกเราก็เข้าใจว่านักเลงไปหาตีชาวบ้านไปหาพาลชาวเมือง คนไหนก็ตามโง่ สรุปเอาเองว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีชาตินี้ชาติหน้าไม่มีตายแล้วก็แล้วอีแม่คอยบ่เห็นเขียนจดหมายมาจากเทือว่าซั่น นั่นสรุปได้ว่าอันธพาล คนโง่และก็อ่อนแอทางสติปัญญามืดมนอันธพาลเหล่านั้นเกิดมาแล้วกระทำบาปด้วยกายวาจาใจ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ตายแล้วไปตกนรกส่วนบัณฑิต เขาเกิดมาจะยากจะจนจะร่ำจะรวยอยู่ในฐานะใดๆก็ตาม เก็บหอมรอมริบ ร้อยรวงเป็นพุ่มพวงแห่งกัลยาณธรรม มีการเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม กระทำคุณงามความดีทำบุญด้วยกายวาจาใจให้ทานสมาทานศีลอบรมจิตตนเอง เมื่อเขาแตกกายทำลายขันธ์แล้วคติของเขาไปเกิดเป็นเทวดาหมดบุญมาเกิดเป็นมนุษย์